โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน สถาบันการศึกษาของเยาวชน งามสง่าเรื่องลือชาทั่วแห่งหน นักเรียนทุกคนอนาคตสดใส แหล่งความรู้คู่คุณธรรม ทุกคนนำสามัคคีและมีวินัย ทุกชีวีมีธรรมะฝังอยู่
สวัสดีครับนันครับ
ก้าวเดินไปเป็นคนดีและมีปัญญา ธงสี
สวัสดีค่ะบีค่ะ
สะบัดแกว่งไกว แหล่งรวมใจรวมพลัง
สวัสดีค่ะฟูค่ะ
เกียรติยศก้องระบือการกีฬา
สวัสดีค่ะเก๋ค่ะ
สาวัฒนธรรมท้องถิ่นร่วมกัน ต้นไผ่งาม
พวกเรานิสิตกลุ่มประสบการณ์วิชาชีพสายกิจศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปชมภารกิจที่เราได้มาปฏิบัติที่โรงเรียนแห่งนี้ ก็ตามพวกเรามาเลยครับ
มันก้าวไปด้วยใจมั่นคง โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวัน สถาบันการศึกษาของเยาวชน งามสง่าเรื่องลือชาทั่วแห่งหน นักเรียนทุกคนอนาคตสดใส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับภาระงานของพวกเรานะครับ สำหรับรายวิชาคอมพิวเตอร์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ พวกเราก็ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ซึ่งเป็นการใช้โปรแกรมพื้นฐาน และในรายวิชาคอมพิวเตอร์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ เราก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ เราก็ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม Microsoft Access นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมฐานข้อมูล และนอกจากนั้นนะครับ ในรายวิชาแนะแนวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เราก็ได้สอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน กิจวัตรประจำวันนะครับ การดูแลรักษาตนเอง สำหรับรายวิชาคอมพิวเตอร์นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองนะครับ เราก็สอนพื้นฐานการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การเปิดปิดเครื่อง การใช้เมาส์ การใช้แป้นพิมพ์เป็นต้นครับ
ค่ะสำหรับงานด้านธุรการนะคะอ่าที่หลักๆเลยก็คือจะเป็นงานด้านถ่ายเอกสารก็คือถ่ายเอกสารใบความรู้ใบงานข้อสอบแล้วก็ลงหนังสือเข้าหนังสือออกนะคะแล้วก็ก็คือนอกจากนี้ก็จะมีจ่ายเงินค่าอาหารกลางวันให้แก่แม่ครัวแล้วก็ลงบัญชีค่าอาหารกลางวันแล้วก็คอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟกาแฟเวลามีแขกหรือมีกิจกรรม อ่าภายในโรงเรียนนะคะ
ซ้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับภาระงานทางด้านวิชาการของเรานะคะ ซึ่งเราสองคนจะได้รับมอบหมายให้สอนระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งหลักๆของพวกเราของหนูก็คือจะสอนชั้นป สี่ ค่ะ
ส่วนของดิฉันเองจะได้รับมอบหมายให้สอนในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ค่ะสำหรับในการสอนเราจะได้รับมอบหมายในการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมีวิชาการงานที่เข้ามาเสริมด้วย แต่หลักๆเลยก็คือเราจะได้สอนป หนึ่งถึงป หก เลยค่ะ ช่วยครูพี่เลี้ยงด้วยค่ะ
ช่วยครูพี่เลี้ยงในการดูแลเด็กในแต่ละในแต่ละวิชาในแต่ละอย่างที่เวลาสอนเขาไม่เข้าใจเราจะเข้าไปให้ความรู้เขาโดยตรงโดยเข้าไปใกล้ตัวเลยค่ะ
ค่ะสำหรับด้านอื่นๆนะคะ จะเป็นด้านธุรการส่วนมากเราก็จะ
รับผิดชอบหน้าที่คล้ายๆกันค่ะ ทั่วไปถ้าใครว่างก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาดูมาช่วยงานพี่เขาที่ห้องธุรการค่ะ ส่วนงานด้านอื่นนะคะ ก็จะได้รับมอบหมายหน้าหน้าที่ให้ถ่ายรูปช่วยเหลือในแต่ละระดับในการถ่ายรูปงานต่างๆ รับผิดชอบโครงการต่างๆ ในการทำเอกสารหรือทำสื่อต่างๆที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ
ซึ่งงานพวกนี้นะคะ พวกเราสี่คนหลักๆเลยที่มาฝึกงานก็จะได้ทำร่วมกันค่ะ ส่วนมากจะแบ่งเป็นเวลาว่างของใครของมัน ถ้าเราว่างก็ลงไปที่ห้องธุรการ ถ้ามีอาจารย์คนไหนขอความช่วยเหลือของเราก็ไปช่วยท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละไมวิเชียรดี ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันค่ะ จากที่ ลูกๆทั้งสี่มาฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันนะคะ ในด้านการทำงาน การทำงาน ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางโรงเรียนแนะนำแล้วก็ให้งานนะคะ รู้สึกว่าทางโรงเรียนดีใจมากที่ลูกๆทั้งสี่คนได้มาทำงานในจุดนี้นะคะ จะเป็นทางด้านวิชาการ ไม่ไม่เฉพาะทางด้านวิชาการอย่างเดียวนะคะ ได้รับความรู้ จาก การงานอาชีพด้วยนะคะ ในด้านการงานอาชีพลูกๆก็สามารถที่จะนำอาชีพนี้ไปเป็นอาชีพสำรองในการที่เราจะจบการศึกษาออกไปก็ได้นะคะ ทางโรงเรียนรู้สึกดีใจมากนะคะ ส่วนทางเรื่องส่วนตัวนะคะ ลูกๆทั้งสี่ก็ได้ช่วยงานทางโรงเรียนดีมากขึ้นเลย ดีมากๆ แล้วก็อยากฝากลูกๆที่จะมาฝึกประสบการณ์ในรุ่นต่อไปนะคะ ก็อยากให้ถามรุ่นพี่ว่ามาอยู่โรงเรียนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทางโรงเรียนก็ยินดีต้อนรับลูกๆที่จะมาก้าวเข้ามาสู่โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่ง นักศึกษาฝึกประสบการณ์รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับ เป็นที่ยอมรับของทางโรงเรียนนะครับ ในด้านต่างๆนะครับ ด้านวิชาการนะครับ ด้าน ปฏิสัมพันธ์กับครูนะครับต่างๆนะครับรวมไปถึงงานธุรการนะครับ การเงินก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ของทางโรงเรียนเป็นอย่างดีนะครับ
คือสำหรับในส่วนของน้องที่มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะของมวสนะคะที่เราได้ร่วมงานกันปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะคะที่น้องๆมารุ่นรุ่นนี้มีมาด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะคะก็ในนามของครูพี่ครูพี่เลี้ยงนั้นก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะในส่วนของการทำงานทุกๆอย่างนะคะเมื่อเจอสถานการณ์ที่ต้องแก้แก้ไขปัญหาในช่วงการเรียนการสอนนั้นก็สามารถแก้ปัญหาได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะคะ ในส่วนของการทำงานอื่นๆใน งานพิเศษนะคะก็ทุ่มเทนะคะทั้งแรงกายแรงใจเสียสละเวลาในการช่วยเหลืองานของทางเรียนนะคะดีมากนะคะคุณครูหลายๆท่านก็ฝากชมมาอยู่เหมือนกันนะคะแต่ส่วนนี้เราไม่ได้บอกน้องไว้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่พวกเรามีแต่มีต่อครูบีและก็ครูนันนะคะครูบีกับครูนันเป็นคุณครูที่สอนดี แล้วก็สอนเข้าใจง่าย เป็นคุณครูที่น่ารักค่ะ ให้คำปรึกษาเราได้ทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็สำหรับหนูนะคะที่ได้ที่ได้คุณครูบีกับครูนันมาฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ได้ความรู้แล้วก็สนุกค่ะคุณครูเป็นที่ปรึกษาให้เราได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะนะคะเกี่ยวกับเรื่องการ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ความสวยความงาม <laughs> ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนฤมล นำพา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง ดิฉันดีใจอย่างยิ่งที่คุณครูเก๋กับคุณครูปุ๊กได้มาฝึกสอนทำการที่โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันอย่างยิ่งค่ะ
โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันคืออีกหนึ่งความภูมิใจ
งามสง่าเรื่องลือชาทั่วแห่งหน นักเรียนทุกคนอนาคตสดใส แหล่งความรู้คู่คุณธรรม ทุกคนนำสามัคคีและมีวินัย ทุกชีวีมีธรรมะฝังอยู่ในใจ ก้าวเดินไปเป็นคนดีและมีปัญญา ธงสีเขียว